มาเรียนรู้เรื่องการทำบัตรอวยพรวันแม่
แม่แม่ทั่วไป แม่นกแม่ไก่ มีใจเดียวกัน รักลูกทุกคน ตลอดจนแม่ฉัน รักลูกทั้งนั้น ป้องกันคุ้มภัย แม่จ๋าแม่จ๋า ตั้งหน้าตั้งตา หาข้าวของให้ ให้นมให้น้ำ แม่ทำทั่วไป เพราะความรักใคร่ น้ำใจแม่มี ให้กินให้นอน แม่สั่งแม่สอน ให้เล่นเต็มที่ หาใครรักเท่า แม่เราไม่มี ความรักอย่างนี้ เป็นสีลูกเอ๋ย สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูทัชในช่องครูทัช channel อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูทัชก็มี เรื่องราวเกี่ยวกับการทำการ์ดอวยพร หรือว่าบัตรอวยพรวันแม่มาฝากเด็กๆค่ะ ก่อนที่จะไปทำบัตรอวยพร เด็กๆดูใบงานที่คุณครูทัชแจกไปก่อนหน้านี้นะคะลูก มันจะมีใบงานนี่เลยค่ะ การระบายสีรูปภาพแม่ลูกนะคะ แล้วก็ข้างล่างให้เราเขียนตามคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เขียนเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยลูกนะ เพราะว่าอันเนี้ยคุณครูทัชจะนำมาใช้ เป็นการประกวดระบายสีภาพตามจินตนาการเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะ อันนี้เป็นใบงานชิ้นแรกนะคะที่เด็กๆต้องทำนะคะ ส่วนอันที่สองที่เด็กๆได้รับไปก็คืออันนี้เลยค่ะลูกนี่ค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมว่า ในใบงานแผ่นนี้จะมีรูปภาพอยู่ทั้งสองด้านเลยนี่นะคะ อันนี้จะเป็นการทำการ์ดอวยพรให้กับแม่ของเรานะคะ อุปกรณ์ในการทำการ์ดมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มจากอันดับแรกเลยคือแผ่นใบงานแผ่นการ์ดใบนี้นะคะ แล้วก็ มี นี่ค่ะ สีไม้หรือว่าสีเทียนนะคะ ที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านแล้วให้เด็กๆสามารถนำมาใช้ได้นะคะ ที่สำคัญเลยขาดไม่ได้ก็คือกรรไกรค่ะ อันนี้คุณครูทัชใช้กรรไกรใหญ่นะคะ เพราะว่าคุณครูทัชเป็น โตแล้วสามารถใช้ได้ แต่เด็กๆใช้ให้ใช้กรรไกรปลายมนเฉพาะสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็เวลาใช้ก็ให้อยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าการทำการ์ดจะทำได้ยังไงนะคะ เมื่อเด็กๆได้ใบงานการ์ดไปแล้ว เด็กๆสามารถใช้สีระบาย ใช้สีระบายเลือกสีตามที่เด็กๆต้องการหรือว่ามีความสนใจได้เลยนะคะ เด็กๆชอบสีไหนก็นำมาระบายได้เลย เวลาระบายให้เด็กๆระบายทั้งสองด้านนะคะ ระบายด้านนี้ให้เสร็จแล้วก็กลับด้านมาระบายด้านนี้ ระบายให้เสร็จนะคะ ทั้งรูปหัวใจแล้วก็รูป แม่และลูกนะคะ ระบาย เมื่อเสร็จแล้วนี่คุณครูทัศน์มีตัวอย่างการระบายมาให้ดูแล้วนะคะ เสร็จแล้วจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ นี่เลยคุณครูทัศน์ระบายข้างหน้าแล้ว แล้วก็ด้านหลังคุณครูทัศน์ก็ระบายแล้วนะคะ จากนั้นให้เราหยิบกรรไกร หยิบกรรไกรขึ้นมา ตัดตามรอยค่ะ ตัดตามรอยเส้นสีดำนะคะ ตัดเฉพาะด้านนี้นะคะ ลูกเราไม่ตัดข้างในนะคะ เราตัดเฉพาะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครูทัศน์ก็จะตัดรูปภาพตามรอยที่ ได้กำหนดไว้ให้นะคะ ระบายสีเสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาตัดนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังไม่ระบายสีแล้วเรามาตัดก่อนเวลาเราไประบายสีมันจะทำให้ไม่ถนัดนะคะ การใช้สีหรือว่าการจับกระดาษมันจะไม่ถนัดนะคะ การตัดก็ตัดตามรอยไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็ ให้ตัด อันนี้มันจะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กให้กับเด็กๆนะคะ การใช้กรรไกร นะ อันนี้เราจะทำการ์ดไปไหว้คุณแม่ของเรานะคะ เด็กๆก็ต้อง ตั้งใจทำนะคะ ใส่ใจของเราลงไปด้วยนะคะ ให้ทำทุกคนเลย คนไหนทำเสร็จก็อย่าลืมนำมาโชว์มาให้คุณครูทัศน์ได้ดูด้วยนะคะ นี่เราก็จะตัดไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆก็ใช้กรรไกรให้เหมาะกับมือของเด็กๆนะคะ ให้ผู้ปกครองดูแลด้วย เพราะว่าการใช้กรรไกรมันเป็นของมีคม บางทีมันจะทำให้ เกิดอันตรายกับเราได้นะคะ นี่ตัดใกล้จะเสร็จแล้วคุณทัศน์ก็ตัดมาเรื่อยๆนะคะ หยิบหน่อย นี่เลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วเราจะได้รูปแบบออกมาแบบนี้นะคะ แล้วการทำการ์ดของเราเราก็จะพับ เด็กๆเห็นเส้นสีดำๆตรงนี้ไหมคะ ตรงกลาง เราพับกระดาษให้มันตรงตามเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยแต่เราก็จะได้เป็นกระถางดอกไม้สวยๆให้กับคุณแม่ของเรานะคะ พอคุณแม่เปิดมาข้างในมันก็จะมีรูปหัวใจของเรา Love Mom หรือว่ารักแม่นะคะ อันเนี้ยถ้ามองด้านนี้เราก็จะเห็นรูปแม่ลูกกำลังอ่านหนังสือกันนะคะ อันนี้เป็นการทำการ์ดง่ายๆมากเลยทำเสร็จแล้วเราสามารถนำไปไหว้คุณแม่นะคะ แล้วก็ บอกรักคุณแม่ได้ด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำดูนะลูกง่ายๆ ใครทำเสร็จแล้วส่งรูปภาพที่ทำแล้วก็การกราบไหว้แม่มาฝากคุณครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้วิธีการทำการ์ดอวยพรแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ
Scissors, scissors.
กรรไกร กรรไกร
Wood color, wood color.
สีไม้ สีไม้
Wish, wish.
อวยพร อวยพร
เด็กๆก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ